ผมบอสนะครับจาก PB รถใกล้ในบาย PB Used Car นะครับวันนี้มาเจอผมต้องรถผมราคาโดราคาดีจับต้องได้นะครับวันนี้ขอบอกเลยเป็นคิวคู่แฝดครับซึ่งแน่นอนรถวีโก้ตัวนี้เรามีครับผมพี่สาวแฝดมันปี 2010 นี่ปี 09ครับผมวีโก้ตัว G นะครับ 3.0G ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ 4 ประตูออโต้นะครับผมแน่นอนไม่ต้องเมื่อยขากันแล้วตัวนี้นะครับบอกเลยราคาโคตรถูกถูกสุดในเว็บและสวยด้วยอยากรู้ใช่ไหมดียังไงสวยยังไงคันนี้นะบอกก่อนเลยวีโก้ปี 09 นะครับผม 4 ประตูนะครับ 3.0G มาครับเพื่อนๆคันนี้เป็นเวียนเทอร์โบเรียบร้อยนะครับนี่มีจมูกครับผม อินเตอร์คูลเลอร์ครับผมตัวด้านนี้และด้านนี้ครับจะมีไฟตัดหมอกนะครับผมและกุญแจนะครับนี่เลยครับเพราะเป็นรถบ้านกุญแจครบทุกอย่าง และด้านนี้นะครับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบ 16 ครับยางยังดูโอเคอยู่เลยเนี่ยมันเนี่ยเข้าลึกเลยเนี่ยโอเคเลย ตัวนี้นะครับเป็นของตัวระบบไฟฟ้าทั้งหมด และตัวนี้มีหลังคาแครี่บอยแต่หลังคาตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับผมเผื่อบางคนลูกค้าบางคนไม่ชอบประมาณนี้ครับมีของตัวแหลกหลังคาให้ด้วยแน่นอนคันนี้แครี่บอยมีกุญแจเปิดด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยว เปิดนี่ครับผม นี่ครับสวยขนาดนี้เลย สวยกิ๊บขอบอกเลยข้างในสวยมากขนคนก็ได้ขนของก็ได้ซึ่งดูความสวยงามก่อนเนี่ยครับนี่ฮะ ตามตะเข็บข้างเห็นไหมครับ น็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยครับผม เป็นรถปี 09 ที่สวยครับผมบอกได้เลยครับซึ่งแน่นอน คันนี้ ผมทำโปรโมชั่นราคาที่ 339,000 มาจาก YouTube รถมือที่ 329,000 ยังไม่พอครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังอีกครับคันนี้นะครับบริการไฟแนนซ์ครับทั่วประเทศอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อที่เราได้ยังไม่พอครับคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตยังอีกคันนี้นะครับมีการรถฉุกเฉินฟรี1ปีเต็มรถฉุกเฉินคืออะไรอย่างเช่นรถมีหาเขายกให้น้ำมันหมดเขามาเติมให้แบตหมดเขามาจำให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่งที่ PB มีให้ด้วยและคันนี้เขาบอกเลยว่า อย่างที่บอกครับมีน้ำมันเครื่องเกียร์ครับตามของโชว์รูมด้วย ครบขนาดนี้ไม่ควรพลาดจริงครับเพราะรถ4ประตูหายากในตลาดและมาอยู่ที่นี่แล้วด้วยมาดูกันต่อดีกว่า นี่ครับมาพร้อมกันชนท้ายด้วยผมลืมบอกล้ออะไรมีพร้อมโอเคมาต่อกันเลยดีกว่า คือต้องบอกเลยครับออโต้เนี่ยมันดีตรงไหนไหมครับมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องปวดขาอย่างที่บอกตอนแรกและขับง่ายผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ได้ มาดูห้องเครื่องดีกว่าภายนอกว่าสวยใช่ไหมครับห้องเครื่องต้องเด่นด้วย นี่กุญแจรีโมทเปิดได้เลย มาดูความสวยงามมาดีกว่า โอเค นี่คือระบบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เป็นระบบที่เอาอากาศเข้ามา 1ทำให้อัตราการเร่งดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น และ D4D เนี่ยโหบอกเลยว่าน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ย ประหยัดโคตรเขาบอกเลยน้ำมันนี่ประหยัดมากนี่ครับดูครับ ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรครับ ถ้ามีชนหนักหรือมีน้ำท่วมเอามาคืนได้เลย ใช้คำนี้ได้เลย สวยกิ๊บ บอกได้เลยครับผมคันนี้ปี 09 เดี๋ยวผมสตาร์ทดูดีกว่าเป็นไงบ้าง เฉียบ เครื่องนิ่งปะดูในต่อดีกว่า มาดูภายในครับ โอ้กว้างขวางขอบอกได้เลยครับ บอกเลยกว้างขวาง กระจกไฟฟ้าเซนกอยู่ด้านนี้หมดเลย นี่ครับระบบไฟฟ้ากระจกมองข้ามภาพไฟฟ้าด้วยนะครับระบบ Security เท่ากับว่ากุญแจตัวนี้นะครับต้องมีไมโครชิปนะถึงสตาร์ทได้เรียกว่าใครปั๊มกุญแจเราเอาไปไม่ได้ วิ่งประมาณ160,000โลครับผม โอ้มันกว้างไม่ได้คิดไว้เยอะเลยอ่ะผมสูง177หนัก78นะหัวไม่ติด นั่งสบายครับ มี Airbag ABS พร้อม ABS พร้อมเลยวิทยุ โอ้ แอร์เย็นเพลงเพราะ โอ้แอร์เย็นจริงยอมรับเลยเกียร์อัตโนมัตินะครับ4 speed มาด้วยเนี่ยสอนนี่เราเนี่ย เกียร์อัตโนมัติ4 speed นี่ครับผมนี่ เสาฟันปลาเท่อะกล่องใส่แว่นตามีพร้อมเลยนะครับ อันนี้ไม่มี คนนั่งมีคนขับไม่มีนะกระจกนะครับผมเดี๋ยวผมนั่งหลังดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนั่งหน้าสบายไหมนั่งหลังดีกว่า โหกว้างมากอ่ะ โคตรกว้างครับ คือนั่ง5คนเนี่ยสบายแน่นอนขอบอกเลยซึ่งอย่างที่บอกครับรถ4ประตูมันเหมือนกับรถบ้านด้วยรถบรรทุกด้วยขนคนก็ได้ขนของก็ได้และคันนี้นะครับพวกออโต้มีไม่เยอะในตลาดครับและสวยงี้ด้วยมีน้อยแน่นอนซึ่งซื้อสดไม่มีแวตบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศและคันนี้นะครับบอกเลยว่ามีการเครื่องเกียร์ด้วยครับและมีไฟฉุกเฉินฟรีด้วย อยากให้โดนจริงๆขอบอกเลยถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ติ่งกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไปรถผมจอมือสุขาภิบาล3เลยซอยรามคำแหง159มานิดเดียวเจอชุบเขียวๆ PB รถบ้านเกรด A เปิดวันหน้า9โมงถึง6โมงครึ่งนะครับผมไงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ